สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าไลน์นี้มาพบกันกับสก๊อตชายผ้าวูค่ะ งานหายากมากคุณแม่ค่ะ แล้วราคาถูกมากเลยค่ะ สก๊อตชายผ้าวูนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ งานหายากแถมงานสวยอีกเอาเข้าไปนะคะ ราคาดีมากๆเลยค่ะ ราคาดีมากๆเลยคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจอมจะมาแบ่งให้ นี่อุ้ยน้อง จึงใจอันนี้แบ่งครึ่งพอสวยขนาดนี้แบ่งครึ่งพอค่ะ สวยขนาดนี้แบ่งครึ่งพอค่ะคุณแม่ แล้วดู โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆแม่ อุ้ยสก๊อตชายค่ะสก๊อตชายงานผ้าวูสวยๆเลยค่ะคุณแม่ นี่เลยค่ะ สวยมากเนี่ยดูชั้นผ้าเขาเลยนะคะคุณแม่ ราคาดีมากถ้าเป็นสก๊อตชาย710เนี่ย 13,900 แต่ตัวนี้เนี่ย ราคาแบบ คือถูกอะบอกได้แค่ถูกอะแม่อะ อ้อมพิมพ์ให้หน่อยดีว่าตัดรอบบ่ายโมง นี่โอ้ my god มามีกันมาแค่ลูกเดียวด้วยแม่มันต้องสวยเบอร์ดีเกินไปป่ะแม่ มันเกินไปป่ะแม่ อะ
สวยเนาะ
บอกว่าถ้ารีดเสร็จเดี๋ยวแจ้งรีบแจ้งเลยค่ะ ถ้ารีดเสร็จเดี๋ยวรีบแจ้งเลยนะคะพี่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะคุณแม่ สวยมาก สวยมาก แกเห็นแชทไหมล่ะมันเด้งตลอดไม่หยุดเลย
จริงค่ะใช่ค่ะคุณพี่
<laughs> คุณพี่ ต้องทำยังไง
โอ้ย Uniqlo เลยนะเนี่ยตัวแรกเนี่ย
Uniqlo มาเลยตัวแรกค่ะแม่โห Uniqlo ไซส์
ดูดิไซส์ L
L เอาเข้าไปไซส์สวยด้วยนะประเด็น
ดี
ถูกมากป้ายนี้ถูกมากรหัสนี้
โอ้ ไซส์ L อย่าพี่
โอ้โหอีกแล้วโอ้โหแม่ไซส์
ตัวนี้หล่อมากเลย
L หล่อมากเนี่ยเหมาะกับช่วงนี้เลยน้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมสีฉันชดใช้แล้วใหม่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหแม่
โอ้โหน้องอ้อมสีสวยมากไซส์สวยมากคุณแม่
ดูค่ะไซส์ L
โอ้โหน้องอ้อมเป็นของ บูลมาร์เชนบูลมาร์เชน ลิ้นแข็งเลยอ่านภาษาอังกฤษ
ดูสิ
โอ้โหน้องอ้อมความจึ้ง แกลายนี้สวยมาก
อุ้ยพี่
ลายนี้สวยมากว่ะ
มีสีพื้นด้วยอ่ะ
ตัวนี้เป็น Man Woolen Shirt นะคะ Man Woolen Shirt นะคะ
สีพื้นยัง สวยเลย
นี่ Austin Reed London ไซส์ M โอ้โห
ตัวนี้ค่ะ
เกินไปมากแล้วถูกมาก
ตัวนี้หล่อมากแม่
เนี่ยโอ้โหแม่ไซส์ L เว้ย
อุ้ยใจดีนะพี่
โอ้โหไซส์ดีมากเลยอ้อมโอ้
ตัวนี้ก็สวยพี่หล่อ
โหแม่จำว่าไซส์ดีกว่า710อีกอะน้องอ้อมเนาะเหมือนไซส์แบบบักเอฟอยู่นะหุ้ยสีนี้ก็จึ้งเนี่ยจึ้งใจมาก
ใช่ แม่มันจะถล่มไปข้างหน้า
เออโอเคไม่เป็นไรค่ะคุณน้อง อ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มโชว์ แม่จ้าลูกค้ามาขนาดแกรู้ว่าลูกค้ามาขนาดนี้พี่ก็เลยจะใจอ่อนเซ็นเล็กเลยก็รู้โอ้ยแม่ไซส์มันสวยมากอ้อมแกเทียบตัวแกดูดิ เนี่ยไซส์มันสวยมากเลยนะเนี่ยโอ้ไซส์มันสวยแม่
ไซส์ใหญ่อะ
เออไซส์ดีเลยอ่ะแม่นะคะแต่ไม่ได้ถึงไซส์อเมริกานะน้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ได้ไซส์ถึงงานอเมริกานะแม่นะไม่แบบ48 50 52อย่างนี้ไม่ใช่นะไซส์ของผู้ชายของงานตัวเนี้ยมันก็จะอยู่แบบ
มันจะไม่อยู่แล้วนะ
เออไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรลูกอ่ะเดี๋ยวพี่ อย่างนี้แล้วกันนี่เออพี่เป็นคนดีน้องอ้อมนี่อ่ะโอเคไหม แล้วกลางยังไงเนี่ยแบบเอียงเอียงวะ ได้ไหมนี่อย่างนี้เลยอ่ะพี่อย่างนี้เลย เอออย่างนี้เลยเออไม่เป็นไรน้องอ้อม พี่เป็นคนดี อ่ะ แม่ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดอะไรก็ได้ค่ะกดหัวใจกด ยกนิ้วยกอย่างนี้ยก ได้หมดเลยนะคะ <laughs> จะขึ้นราไหมลูก
เอาขึ้นเอาสว่างสว่าง
อ่ะสีสวยๆเนาะแบบสีสดๆเออ สวยแล้วไซส์สวยมากอันนี้งานชายล้วนขอโทษทีน้องอ้อม งานชายล้วนค่ะแล้วโอ้โหแล้วไซส์ดูไซส์ L บักเอฟหนึ่งเลยค่ะออสตินรีดค่ะผ้าใหม่มาก โอ้โหโอ้โหมาก GB Cultural นี่แล้วราคาถูกมากแม่จอมบอกให้ ไม่ใช่หลัก 13,900 เหมือน710นะไม่ใช่เหมือนสกอตชายตัวนั้นนะ ตัวนี้รหัส817 โอ้ my god สวยมาก Uniqlo ไปจ้ะน้องอ้อมเอาไหม Uniqlo เนาะ สวยโอ้โห Uniqlo L ชายเป็นงานชายค่ะแม่เป็นงานชายทั้งกระสอบ เป็นงานชายทั้งกระสอบค่ะ Uniqlo อีกแล้วคุณแม่ค่ะคอลเลกชันแบบตัวเดิมอ้อมเอียงมากเลยอะคุณน้อง ไม่เป็นไรหรอก ได้แหละ เออ Uniqlo อีกแล้วคุณแม่ค่ะตัวนี้เฮ้ยคุณแม่ เนี่ยแป๊บนึงตัวนี้หล่น เฮ้ย ว้าย โอ้โหไลลี่สกอตไซส์ L ค่ะ เนี่ยดูดิ โอ้โหดูดิฟรานสโกค่ะไซส์ โอ้โหแม่ตัวนี้ไซส์บักเอฟเลยไซส์บักใหญ่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวจอมแจ้งราคาเลย แม่มีใครอยากแบ่งเซ็ตเล็กไหมถ้าอยากแบ่งให้ใจไว้ outdoor งานแบรนด์ outdoor ค่ะ ป้ายติดไซส์ L สกอตชายผ้าวูค่ะ woolen shirt ค่ะนะคะ flannel นะคะโอ้โหเป๊ปซี่โคล่า คุณพี่รู้ไหมกระสอบนี้เท่าไหร่ 6,900 จริง 6,900 น้องอ้อมแกดูตัวนี้เป๊ปซี่โคล่าตัวนี้ outdoor
เนี่ยสีมืด
เออตัวนี้ยกก้อน 6,900 นี่ไลลี่สกอต ยกก้อน 6,900 เท่านั้นจ้า แล้วดูตัวนี้ดิ โอ้โห แบ่งครึ่งลูก 3,490 แบ่งครึ่งลูก 3,490 บาท แล้วแม่ดูดิ ไซส์ M medium เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้ อันนี้ก็สวยอีกแล้วแก โอ้โห น้องอ้อม โอ้โห น้องอ้อม สวยมาก อะ ยกก้อน 6,900 แบ่งครึ่งลูก 3,490 บาท เนี่ยฮิลแมน ดูไซส์สวยมาก ประมาณกี่ตัวเดี๋ยว 10 โลแล้วเรานับให้เลยค่ะ ช่วงนี้ลิ้นค่อนข้างที่จะรวนนิดนึง โอ้โห คุณแม่ เดี๋ยว 10 โลแล้วนับจำนวนตัวให้เนี่ยป้ายติดไซส์ L หล่อมาก อุ้ยเป๊ปซี่โคล่าอีกแล้วน้องอ้อมเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แต่มันไม่ลาย
แต่มันไม่ลายคุณแม่เราจะแขวนแต่รอลายเลย เราจะแขวนแต่ตัวลายรอๆเลยเด้อคุณแม่ มีลูกเดียวจ้าเวอร์ซัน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 วาซันเฮ้ยแม่ยังไงดูสิ week free ถ้าเป็นตัวบางอ่ะ มันกระสอบหนึ่งมัน300ตัว เอ้ย300เท่าไหร่วะ ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวบางเลยที่13,900อ่ะพี่ลูกค้า เอ้ยลาลามูฟมา5ถุงถ่ายรูปด้วยนะ เก็บไว้ลงเดือนหน้า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะถอยชนเหล็กเลยพี่ แป๊บนึงนะ ขอดูให้ก่อนว่าถ้า711มันเท่าไหร่วะ ถ้า711เดี๋ยวดูให้ลูกค้าก่อน ตัวนี้จะเคยไลฟ์แล้ว แต่ว่าคืออีนี่น่ะ ลืม ไม่ได้จดไว้อ่ะโบ710คอยนี้เนาะ710ถ้าเป็นสกอตธรรมดาหรอ เป็นสกอตธรรมดาก็75คูณ4 300ถ้าเป็น710เนี่ยสกอตแบบตัวธรรมดาน่ะมัน300ตัว โอ้ยแม่ดูดิ ไซส์มันหล่อ เออ ใช่ อันนี้ไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าผ้ามันคนละผ้า ไซส์ L หล่อมาก ถ้า10โลเดี๋ยวนับเลยนางอ้อม เฮ้ย คุณแม่ตัวนี้แบบคอนสแตนตินคอนสแตนตินไซส์สวยมาก โอ้โห คุณแม่รีโก้ไซส์รีโก้ไซส์ M ชาย ยูนิโคลอีกแล้วค่ะ ไม่แขวนแล้วเนาะเพราะว่ามันหลายแล้วนะลูกน้อง
เฮ้ยได้อยู่นะ
จริงเหรอได้อีกเออ เดี๋ยวเอา10โลก่อนงั้น โอเค อ่ะ10โลค่ะ เดี๋ยวนับก่อนนะแม่ เดี๋ยวนับให้ เดี๋ยวนับให้จะได้แบ่งครึ่งเลยหุยคุณแม่รีกาต้าไซส์ L ว่ะ นี่เดี๋ยวแบ่งครึ่งลูกให้ ออสตินรีดค่ะไซส์ M ค่ะออสตินรีดค่ะ ลุยๆเลยค่ะคุณแม่นะคะนี่ ดูไปเลยโอ้ยสีเหลืองมากับเขาด้วยเว้ยสีเหลืองมากับเขาด้วยค่ะเอลจอนนะคะสีเหลืองค่ะอุ้ยแม่สีนี้แบบเจ็บมากเลยค่ะนะคะสีนี้เจ็บมากเลยค่ะ นี่45โลแรกนะ อันนี้ป้ายติดไซส์ S ชายแต่ก็ใหญ่อยู่นะ S ชายเนี่ย
31ค่ะพี่
31ตัว10โล31ตัวเดี๋ยวจำคูณให้31
ตีไป30ก็ได้มั้ง
ตีไป30ตัวอ่ะ30 30คูณก็270ตัวแม่อุ้ยเยอะนะน้องอ้อมเนาะ26 27เผื่อแม่เผื่อถ้าได้ไซส์ใหญ่เยอะอาจจะไม่ถึงไง ตีไป270ตัวพี่ถ้าทั้งลูกนะคะ ถ้าทั้งลูกนะโอ้โหแกสีดูดิ
นี่แฟนเหรอ
แล้วแต่น้องอ้อมเลยลูกน้องอ้อมเลือกสีได้เลยค่ะพี่ไลท์ไปแล้ว อ่ะครึ่งลูกก็อยู่ประมาณ ร้อยเท่าไหร่วะ แป๊บนึงหารก่อน <laughs> อุ้ยสมองคอยเนาะ เฮ้ย แกน่ะเทวดาส่งมาเกิด135ตัวคุณแม่ค่ะครึ่งลูก ถ้าอยากแบ่งเซตเล็กต้องรีบกระซิบเพราะว่าก่อนที่จะชั่งไปถึงไกลนี่ป้ายติดไซส์ M ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะคะโอ้โหคุณแม่เจาะมาตั้งใจมาจะไม่แบ่งเซตเล็กแต่ถ้ามีพี่ลูกค้าแบบว่าอยากแบ่งอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวแบ่งให้แต่ว่า รอดู feedback ก่อน Uniqlo อีกแล้วแม่ เพราะถ้าแบ่ง45แล้วกลับมาแบ่งเซตเล็กไม่ได้นะจ๊ะบอกให้เพราะว่าเรามันกระจายตัวกันไปแล้วแม่ อุ้ยไซส์ 2L แม่ เฮ้ยดูดิ ป้ายติดไซส์ L 45โล 3,490 บาท135ตัวค่ะแม่ บวกลบสวยพี่ดูอุ้ย woolen flannel นะคะ TFC ป้ายติดไซส์ L พี่จ๋า อ่ะแม่ดู เนี่ย ผ้าให้นี่ อยากได้แต่ไม่มีที่เก็บ <laughs> ได้เลยค่ะพี่ได้เลยค่ะ นี่ ดูสิ ดูสิ นี่ ไปค่ะโอ้โหดูไซส์สวยมาก ไซส์สวยมากคุณแม่เนี่ยดูดิ
45จ้า
อันนี้แบ่ง45ให้นะจ๊ะแม่ โอ้ย น้องอ้อมสีแบบ สีเจ็บมาก
ดีนะ
เนี่ย
สีมันโอเค
เป๊ปซี่โคล่าอีกแล้วอ่ะเป๊ปซี่โคล่าอีกแล้วแม่ เฮ้ยอ้อมมือหนึ่งว่ะ มือหนึ่งไปห้อยอุ้ยไลลี่สกอตค่ะแม่ไซส์ M มือหนึ่งเลยแม่ป้ายห้อยด้วยไซส์ L มือหนึ่งป้ายห้อยค่ะสวยมากไซส์ L ราคาโอ้ยคุณแม่ดูดิป้ายติดไซส์ L นี่ มือหนึ่งค่ะ อันนี้แบ่งครึ่งลูกนะ45โลเด้อนะคะ3490มีแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวก้อนใหม่ไม่มีนะคะลูกค้าก้อนใหม่ไม่มีนะ กระสอบใหม่ไม่มีเลยนะคะ Eltron สีพื้นสีแดงวายนะคะ แบบแชทก็แตกมากนะคะแล้วละมูฟอีกแล้วลูกค้ามาอีกอะไรอย่างงี้แม่นะคะจอมก็เลยขึ้นไลฟ์ช้าหน่อยนะ เพราะเราก็ต้อง entertain ลูกค้า ว้ายน้องอ้อม อุ้ยวาเลนติโนไซส์ M วาเลนติโน กางเกงลำลองขายดีมากเลยอะแม่ กางเกงลำลองแบบนั้นอะมันเป็นผ้าอะไรวะอ้อม
สวย
โอ้สวยที่เป็นผ้าเบาๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสแลกโพลี มีงานฟลีดไม่มีเลยค่ะอู้ลูกค้าหาฟลีดนะรู้อย่างนี้แต่ไม่ขายขาดทุนตั้งแต่แรกนะแม่รู้ป่ะคือไม่รู้ว่าจะหนาวไงไม่งั้นไม่ขาย 2,900 นะทุกปีขายอยู่ 4,900 2,900 คือราคาขาดทุนไงแม่แต่ก็อยากปล่อยของไงอยากปล่อยเพราะมันเยอะ แต่มีของเยอะไงตอนนั้นอะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยอู้เสียดายแต่ถ้าเรารู้อนาคตอะ เราอะคนเราก็รวยไปแล้วเนาะแม่เนาะถ้ารู้ว่าจะหนาวนานเนาะแกเนาะ
ใช่ค่ะ
รีบปล่อยตั้งแต่นู้นน่ะหนูอะปล่อยตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาฟลีดตอนแรกมีเยอะมากจนต้องขาย 2,900 เพราะกลัวว่ามันจะไม่หนาวเพราะว่าประสบการณ์ปีที่แล้วเนี่ยมันทำให้เราติดของหนาวหลายตัวนะคะ ปีก่อนนะหนาวแป๊บเดียวแล้วของหนาวนะเราก็ตุนซะเต็มที่คิดว่ามันจะแบบว่า มันจะขายดีมากปรากฏว่าเอ้าหนาว3 วัน ทีนี้พอมาปีนี้รีบเลยจ้ะหนูปล่อยของขาดทุนทุกตัวใหม่พรม 1,900 ฟรี 2,900 แม่คิดดูดิคือขายแบบ เร่งให้มันออกอ่ะเพราะกลัวรับแบ่งหนึ่งได้เลยค่ะพี่ภูผาขอบคุณค่ะ เส้นนี้เลยรีวิวคุลอตไหมคะยังเลยค่ะคุณยาย่าค่ะ วันนี้จะไลฟ์งานแบบว่า อย่างก่อนล่ะ รีวิวไปเรื่อยแม่ <laughs> รีวิวไปเรื่อยแม่วันนี้นะ
อีก15 กิโล
ลูกค้าถามหาแล้วเยอะแยะไปหมดเลยอะไรลูก
อีก15 กิโล
โอ้อีก15 กิโลอันนี้พี่บุภารับเลยนะ อุ้ยน้องอ้อมว้ายออสตินรีด อ่ะ ได้เลยค่ะ ไลลี่สกอต medium ค่ะ ถ้าเป็นตัวสกอตบางเลยนะคะ300ตัวบวกลบเนี่ย 13,900 คุณแม่ นะคะ
ตัวนี้ราคาดีค่ะ
ตัวนี้ราคาดี 6,900 อันนี้ไซส์ L แม่
โอ้ตัวนี้เหมือนลายวินเทจเลยพี่
เออ
ใช่เลย
ใช่เลยคุณน้อง ของพี่ลายผ้าขาวม้าเลยเจเพรสเฮ้ยเจเพรสว่า
โอ้โหแดนด็อกแดนชาแนลหรอ
คอนเนลโอเนลโอเตลโอเฮล
โบ โด
เฟิร์สดาว
มันเถอะ
เออช่างมาเถอะแม่อย่าไปมองมันเลย <laughs> อย่าไปมองมันเลยนะคะว่ามันแบรนด์อะไร
ปกติก็อ่านยากแล้วยังทำตัวสอนอ่านยาก
ใช่แม่ช่วงนี้ลิ้นรัวมากแบบว่าเอออ่านแบรนด์ไม่ออก อ่านแบรนด์ไม่ออกบอกสีเฮ้ย
เฮ้ยมือหนึ่งปะเนี่ย ใช่ไหมแต่มันไม่มีป้ายแท็ก
ป้ายแบบป้ายเหมือนโลเออ
ป้ายนั้นอะ
อันนี้มันเป็นโลโลอะไรสักอย่างนะแม่นะ793หนูขายดีมากกางเกงลำลองอ่ะแม่อู้ขายดีมากนะคะแล้วคิวรีดตอนนี้ก็คือโปโลซันตาบาบาร่าไปคิวรีดก็คือโอ้โหยาวเหยียด
ใช่แม่
คือช่วงนี้เราฮอตไงแม่นะคะเราฮอตเวอร์
ค่ะ Hospital
hospital หรอ มึง
Golden
<laughs> Golden Bear ไซส์ M นะคะคุณพี่ Austin Reed ไซส์ L ใกล้แล้วยัง ใกล้แล้วนะคะอันนี้ตัวนี้รหัส817อันนี้ Uniqlo This is a ไม่รู้อ่ะ Uniqlo เป็นงานสกอตชายผ้าวูนะคะคุณแม่ค่ะ woolen shirt flannel นะคะผ้า flannel เป๊ปซี่โคลา
โอ้ยแบบซี่โคลาได้มาตั้งสาม
ไม่รู้ โอ้ทำไมเป๊ปซี่โคลามาเยอะจังเนาะแก โอ้3-4 ตัวอยู่นะเนาะน้องอ้อมก็คือปังนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอน้ำหนักสักครู่นะคะ
ไปอีก
ไปอีกไปไหนดีอ่ะ <laughs> แม่ไปเที่ยวนะคะ จะพาลูกไปเที่ยวชวนฉัดนะคะลูกอยากไปเที่ยวชวนฉัด พี่หยิบไวเกินไปไหมน้องอ้อม
ไม่ไหว12เลย
หรอเออว่ะ อ้าวลืมอ่าน แบรนด์ให้ลูกค้าเว้ยตัวนี้เจน ไซส์ M เห็นงานทุกตัวแม่หนูชมตัวไซส์ M เหมือนกันค่ะอ่านว่า เลมม่านะคะคุณแม่เลมม่า เอ้ยอันนี้ไซส์ 2L โอ้ แม่จ๋าเบิ้งที่ล่ะ
โอ้โห ตอนนี้ไล่
ต่อมาส่งขนส่งภาคเหนือทุกวันนะนิ่มซี่เสงนะคะจะมีแค่วันเสาร์ที่จะส่งเร็วกว่าปกติเพราะวันเสาร์อะขนส่ง เขาตัดรอบไวอะจบแล้ว45โลแรกลูกละ 6,900 เท่านั้นค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้ว่างแค่45โลแล้วเด้อนะคะ ยังไม่ได้ส่งชื่อเลยแป๊บนึงนะคุณแม่ต่อไปเดี๋ยวให้ดูครึ่งล่างสวยจะละลายเหลือแค่45โลแล้วคุณแม่ดูดีนี่ เดี๋ยวรอสักครู่ จำนวนตัวเนี่ยเมื่อกี้เรานับ10โลมันได้31ตัวจอมก็เลยคูณ9ไปเนาะมันก็อยู่ที่ประมาณ270ตัวแม่ก็ตีไป26แหละเผื่อแบบไซส์ใหญ่มันเยอะน้องอ้อมเนาะ เผื่อไซส์ใหญ่มันเยอะคุณแม่ โอ
แต่นี้ก็มอ้งเป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ย
ไซส์ดี
ใช่ไซส์ดีอะแม่ เออ ขอนั่งก่อนวันนี้จะไลฟ์เยอะๆแต่เดี๋ยวพอลงไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าก็มาอีกเพราะเดี๋ยวมีลูกค้าจะเข้ามาอีก2ท่าน2เจ้านะคะ ก็จะแบบว่า โมขายของ1นาที โมกับลูกค้า9นาที แล้วเขาเป็นคนขี้โม้แม่ลูกค้าบอกเออพูดมากเหมือนในไลฟ์เลยค่ะ <laughs> ไซส์ M ว่ะอุ้ยโอ้โหสวยว่ะเซตนี้เด้อเซตนี้ว่างเซต2โอ้โห XL โอ้โหแก XL ชายดูเบลอเลยเยอะ น้องอ้อมนี้มีแต่จึ้งเลยลูก อุ้ยลายเบอร์เบอรี่น้องอ้อม <laughs> กายไทม์อุ้ยสีสวยว่ะ ไซส์ L ชายแม่อุ้ยอ้อมทำไมพี่ได้แต่ลายสวยๆเฮ้ยแม่ลายเบอร์เบอรี่นะจ๊ะเป็นของโวเล็กไซส์ L เฮ้ยแม่ลายเบอร์เบอร์ไป สวยสีแดง ไปอะไรวะเนี่ย เซตนี้เซต2 3,490 บาทค่ะ
35ตัวบวก
135ตัวบวกลบ
มี130
ใช่ค่ะตีไป130ตัวก็พอค่ะแม่บอกต่ำๆไว้ก่อนถ้าได้เยอะกว่านั้นก็คือว่าเราทำบุญมาดี สีนี้สวยมากเลยอ้อมอันนี้ไซส์ large L ไซส์ L large ค่ะ large แปลว่าใหญ่ นะคะ small แปลว่าเล็ก <laughs> ไปทั่วแม่พูดไปเรื่อยนะคะ ไซส์ L ค่ะโหยลายอย่างนี้นะ แกใส่แล้วดูดีมีอะไรนะเหมือนเราแบบกำลังจะเข้าไปสวนสัตว์ไม่แบบว่า เข้าไร่เข้าสวนเข้าอย่างนี้เก๋ๆ เอออันนี้ป้าติดไซส์ M จริงๆ M อันนี้ก็สวยว่ะแต่น้องอ้อมจะเอาสีสันนะคะจะได้แบบแขวนสวย C Hop ไซส์ M จะมาอุ้ย แกดูสีนี้ดิ
โอ้ยสวย
อุ้ยสวยมากเลยอุ้ยแม่ทำไมสีนี้มันสวยจังอะ เอ้ยไหนเอาสิแป๊บหนึ่งอ้อมพี่ลองอุ้ยสีนี้แบบ คุณแม่นี่ใส่ไปทะเลได้เว้ยตัวนี้น่ะ จริงอ้อม ใส่ไปทะเลแบบว่าให้ลมมันเป่าพลิ้วพลิ้วพลิ้ว ไซส์ L ค่ะคุณแม่ตัวนี้เซ็ต2นะนี่ 3,490 130ถึง135ตัวบวกลบนี่ไซส์ L โอ้ยอันนี้ผ้าใหม่มาก ไม่เห็นแบรนด์น่ะ อุ้ย ออกแนวแบบเสื้อคลุม ใหม่ๆเลยอ้อมจับดูผ้าตัวนี้ดิทำไมมันใหม่ขนาดนี้มีกระเป๋าหน้าด้วย เนาะ ใหม่มากเหมือน
ผ้าลื่นเลย
ผ้าลื่น ลื่นแบบลื่นหล่อใส่แล้วหล่อลื่นนะแม่นะคะใส่แล้วหล่อลื่นเลย โอ้โหทำไม Uniqlo จ้ะ Uniqlo จ้ะ
โอ้ยลายดีอะ
เอาปะ มา ขอบคุณค่ะไม่ต้องไลฟ์แล้วรายการต่อไปได้เลยจ้ะโอ้ยพี่ภูผาหนูขอบคุณมากเลยค่ะ รักที่สุดเลย รายการต่อไปอะไรดีอะหนูเตรียมอะไรไว้บ้างวันนี้
ไม่ได้เตรียมเลยวันเนี้ย
ไม่ได้เตรียมเลยเพราะว่ากะว่าจะสุ่มเลยอะว่าจะไลฟ์อะไรดีนะ อยากไลฟ์เสื้อคอปกชาย เดี๋ยวหนูไลฟ์797เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แป๊บนึงแล้วก็ต่อด้วย797เสื้อคอปกชายรวมผ้าแล้วกันเนาะ นะคะ โอ้หอบนะนี่อุ้ยสวยมากเลยสวยมีลูกเดียวด้วยค่ะ มาแค่ลูกเดียวด้วยนะคะโอ้ย สวยมากพี่เนชนกเนี่ยทุกคนอะเวลาพี่ๆรุมชุมรุมชมชมลุมชุม ยูนิโคพี่เฮ้ยมันสวยนะพี่เนาะผ้าวูผ้าวู อ่ะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวต่อด้วย797เสื้อคอปกชายรวมผ้าเคยไลฟ์แล้วคือหารีวิวไม่เจอแม่ต้องไลฟ์ใหม่อีกเวลาลูกค้าถามแล้วไม่มีรีวิวให้เขาเลย หนูลงไลฟ์ก่อนอ่ะขอบคุณจ้า
ผ้าทั้งลูกเหรอ
คน เดิม